สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวบ้านไม้ชั้นเดียวครับผม ตั้งอยู่ที่อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางนะครับ บ้านห้วยกอด เจ้าของบ้านกำลังสร้างบ้านใหม่ครับผม ก็เลยต้องการขายบ้านหลังเก่าเป็นบ้านไม้
มันใหญ่กว่าอันมันบางไม่มันบาง
มีไม้ดู่ไม้มะค่า ไม้แดง ไม้สักครับผมรวมกันไป หน้าบ้านกว้างประมาณ สิบห้าเมตรได้ครับ ครับลึกไปประมาณสัก หกเมตร นี่ครับ เดี๋ยวเข้าไปชมดูด้านในนะครับ ลูกบันไดไม้หนานะครับ ลูกบันได ไม้หนา นี่ครับ เฟอร์นิเจอร์ไม่เกี่ยวนะครับผมนี่ดูไม้พื้นครับประตูไม้ฝาดูข้างในบ้านนะครับ นี่ครับพื้นไม้ พื้นไม้มะค่า ไม่ดูไม่แดงครับ ไม้หน้าแปดหน้าสิบครับผม ยาวประมาณสามเมตร นี่ครับมีฝ้าเป็นไม้สักด้วยนะครับ ไม้สักไม้มะค่า ฝ้าเป็นไม้พื้นด้วย นี่ครับฝ้าท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า หก สาม สอง ศูนย์ ตั้งอยู่ที่อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางนะครับผม แล้วก็มีต่อมานิดนิดหนึ่งครับผม เป็นไม้เป็นห้องครัวโอเคครับเจ้าของบ้านก็ต้องการขายในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับผมใครสนใจก็มาดูมาต่อรองราคามาคุยราคากันได้นะครับไม้ดีมากนะครับ ราคาอยู่ที่หนึ่งหมื่นเอ้ยหนึ่งแสนห้าหมื่นครับผมโอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ